เด็กน้อยวัยห้าขวบ พลัดตกคลองไปต่อหน้าต่อตาแม่ จมดิ่งสู่กระแสน้ำเชี่ยวกราก สิ้นเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ผู้คนแตกตื่นทำอะไรไม่ถูก ทันใดนั้นเสียงร้องเหมียวเหมียวดังมาจากบนฝั่ง ชวนให้นึกถึงเจ้าส้ม แมวลายส้มขนฟูประจำวัดที่มักจะนอนอาบแดดอยู่ไม่ไกล เจ้าส้มกระโดดลงน้ำอย่างไม่ลังเล มันว่ายน้ำเข้าหาเด็กน้อยอย่างรวดเร็ว ใช้ปากคาบเสื้อเด็กไว้แน่น ราวกับรู้หน้าที่ แม่ของเด็กอุทานด้วยความตกใจปนหวัง ดวงตาเบิกกว้างจับจ้องภาพอัศจรรย์ตรงหน้า ช่างเป็นปาฏิหาริย์แมวจริงๆ เจ้าส้มลากเด็กน้อยที่กำลังดิ้นเฮือกสุดท้ายขึ้นมาบนฝั่งอย่างทุลักทุเล ก่อนจะปล่อยเด็กให้แม่กอดปลอบอย่างอ่อนโยน เมื่อเห็นเด็กปลอดภัย เจ้าส้มก็สะบัดขนเปียกปอน แล้วเดินกลับไปนอนอาบแดดที่เดิม ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งไว้เพียงความอัศจรรย์ในหัวใจของทุกคนที่ได้เห็น